อุ้ยเราไปหาซื้อน้ำมันหยอมดีกว่าแม่
เอาสิงอกหลายแท้ เอาติ มี
สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะไม่ได้เจอแม่หน่อยหลายวันนะครับ พอกลับมาถึงบ้านเนาะ ก็อย่างที่เห็นแล้วครับแม่ลูกคลอเคลียกันนะเนาะ เป็น safe zone ที่ดีที่สุดสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับน้องอุ๋งอิ๋งมีความสุขที่สุดเมื่อได้อยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะครับเป็น safe zone ที่ดีมากๆสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเลยก็ว่าได้เนาะ หลังจากที่ไปแสดงคอนเสิร์ตตามที่ต่างๆโดยไม่มีแม่หน่อยไปด้วยนะครับเพราะว่า แม่หน่อยต้องอยู่บ้านดูแลบ้านเนาะเพราะต้องเตรียม เป็นธุระในการทำบุญทอดกฐินเนาะตระเตรียมของต่างๆ ที่จะทำบุญทอดกฐินวัดหนองคูต้นเดือนนี้นะครับ จึงทำให้แม่หน่อยไม่ได้ไปกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ คลิปนี้พ่อกรรชัยก็ได้ถ่ายทำนะครับเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อกรรชัยได้มาที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ถ่ายทำคลิปโอ้หลายคลิปมากๆเลยช่องพ่อกรรชัยวิไลศิลป์นี่ ยอดวิวปังมากๆเลยนะครับพ่อกรรชัยก็ได้โพสต์เนาะ ได้วิว1 ล้านโอ้โห17 คลิปนะครับช่องพ่อกรรชัยนี่ FC นี่เขาดูกันมากมายเลยนะครับ แล้วก็ได้มีการพูดคุยกันเนาะถึงเรื่องเก่าๆเมื่อตอนที่น้องอุ๋งอิ๋ง มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆเนาะ มันมีช่วงหนึ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งมีความกดดันนะครับในการแสดงนะ รู้สึกว่าจะเป็นเพลงอะไรนะดาวจรัสฟ้าหรือเปล่าที่ได้พูดถึงเรื่องราวเก่าๆ เมื่อครั้ง ที่น้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่นะครับตอนนั้นรู้สึกว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะร้องไห้ด้วยนะครับพ่อโจต้องมาปลอบใจเลยเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งเล่าว่า โกรธตัวเองที่ฟ้อนไม่เป็นนะครับร้องเพลงก็เพี้ยนแล้วยัง ฟ้อนไม่เป็นอีกคล่อมจังหวะนะครับ ในการพูดคุยกันเนาะพ่อกรรชัยก็ได้พูดถามถึงน้องอุ๋งอิ๋งว่า รู้ตัวบ้างไหมว่าตอนนี้ยังรู้ตัวบ้างไหมว่าตัวเองนี่โด่งดังนะครับโด่งดังแล้วรู้ตัวไหม สิ่งหนึ่งที่ยังคงเหมือนเดิมนะครับน้องอุ๋งอิ๋งตอบ มาว่าก็คือเหมือนเดิมไม่รู้สึกว่าตัวเองโด่งดังอะไรเลยนะครับ ที่มีคนมาถ่ายรูปด้วยก็ถ่ายกับเขานะครับไม่เคยคิดว่าตัวเองนี่โด่งดังไม่เคยคิดว่าตัวเองนี่สูงกว่าใครนะครับ มันบ่งบอกถึงตัวตนของน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับว่าเด็กคนนี้ไม่มีความทะเยอทะยานใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ น้องมาเพื่อ ทำงานเพื่อหาเงิน เพื่อครอบครัวจริงๆนะครับ น้องไม่มีความทะเยอทะยานใดๆทั้งสิ้นสิ่งหนึ่งที่น้องพูดออกมาจากปากน้องบอกว่าน้องไม่กล้าที่จะคิดว่าตัวเองนี่สูงกว่าใครเนาะที่พ่อกรรชัยได้ถามนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้พูดถึงเรื่องราวต่างๆเนาะ ที่ตัวเองมีความกดดันถึงกับร้องนะครับที่ตัวเอง มีปัญหาในตอนนั้นเนาะพ่อกรรชัยได้พูดคุยกันนะครับ2 ปีผ่านไปนะครับ ความเป็นซุปเปอร์สตาร์ความโด่งดังของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ก็ไม่เคย ที่จะทำให้น้องอุ๋งอิ๋ง เห่อเหิมไปกับชื่อเสียงเงินทองเลยนะครับน้องยังคงเป็นคนเดิมนะครับเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนรากหญ้าดังเดิมนะครับเป็นคนบ้านๆที่มีนิสัยซื่อนะครับเรียบง่าย ไม่เคยคิดว่าตัวเองโด่งดังไม่เคยคิดว่าตัวเองนี่เหนือใครนะครับ ได้ฟังคำตอบของน้องแบบใส่ซื่อนะครับรู้สึก นี่แหละครับซุปเปอร์สตาร์ที่เป็น โดยไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองนี่เหนือกว่าใครนะครับไม่เคยมีความทะเยอทะยานใดๆทั้งสิ้นไม่เคยคิดว่าตัวเองนี่ สูงกว่าใครนะครับเราไปฟังพ่อกรรชัย ได้พูดคุยกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะถึงเรื่องราวตอนที่มีปัญหาที่น้องอุ๋งอิ๋งร้องไห้แล้วก็กดดันตัวเองนะครับที่ฟ้อนไม่เป็นนะครับลองไปฟังกันเลยนะครับ
ผมนึกว่ามัน
เสื้อน้องอยู่
เคยลองมาแล้วก็เลยเอามาลอง
บ่ดาวจะ
สองมือ ล่าสองมือเองเอาขึ้นเอาสองมือน่ะ
เบ้า อันนี้คือดาวจรัสฝ่าไห้แล้วก็มันมีอีกวันนึงอยู่บึงกาฬน่ะที่ฟอร์ดมาในน้ำโมน่ะแม่
เครียด
เครียดว่าเจ้าของฟอร์ดมาได้ไห้มาสั่น
เบี้ยหน่วยหน่วยลงไปที่งาน
พักกันออยเอาว่าสั่น นั่งว่านั่งฟอร์ดมานั่งเครียดนั่งนี่เครียดให้เจ้าของว่าฟอร์ดมาในน้ำโมนะไห้มาสั่นอยู่บึงกาฬจืด
ยังเด็กหน่อยอยู่แม่เขาเครียดว่าสั่นเบี้ยหน่วยหน่วยยังลงไปที่
เครียดนี่ย้อนว่าเฮ็ดน้ำโมบ่ได้
แม่
แม่นบ่แม่นว่าอันนั้นอายคนนี้ล่ะเครียดบ่ล่ะเอาเราเฮ็ดบ่ได้
เลือดใจ จนหอดซุมือนี่ ก็ยังฟอร์ดมาได้อยู่
มันก็บ่แปลกเด้เพราะน้องบ่มีพื้นฐานแม่
แมน
มันก็ไม่ผิดนะเราไม่เคยฟ้อนอ่ะมันก็ไม่แปลก แต่ถ้าคนเคยฟ้อนแล้วฟ้อนบ่ได้นี่ตี้อันคุยว่าเจ้าของฟ้อนแล้วฟ้อนบ่ได้นี่แปลกอยู่
อุ้ยล่ะฟ้อนบ่เป็นอีหลีเด้ ฟ้อนข่มจังหวะอีก เทิงร้องเพลงเพี้ยนเทิงฟ้อนก็บ่เป็น โอ้ยชีวิต
แบบก่อนแบบเขาหาพี่วัดนั่นล่ะพี่วัดแล้วก็ผ้าเฮ็ดมวนๆไป
บ่ได้อันตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้ถามความรู้สึกว่า หูว่าเจ้าของดังบ่หรือจังไดหรือในความรู้สึกตอนนี้น่ะ หรือว่า ฮะ
ก็คือเก่า
ทำหน้าที่ดีที่สุด
ติดระดับโลก
รู้ว่าตัวเองดังไหมหรือเห็นคนมาถ่ายรูปหลายจังสิมันมีความรู้สึกไง
ไปไทยน้ำพระเจ้าไปซื้อ
เออ
เพิ่นมาไทยเขากับไปไทยน้ำเพิ่น
ครับเป็นผู้ลงคนไว้เนาะ
แม่นครับ
เจ้าของดังครับ
ครับ
คนสิมุดน้ำมางานผู้เดียว
อืม
แม่งสิคักเลยเนาะ
ความรู้สึกก็ยังคือเก่าอยู่แมันบ่
เราก็หานี่ยกเจ้าของสูงสูงไปไหนเด้อ
อืม
จะสนุกก็พอแห้งแล้ว
แต่ว่าการอยู่คือเก่า
ครับ
ดังบ่ดังคือเก่า
ดังยังไงว่าดังไม่ได้ดู
บ่จากพี่เบียร์เราจะกินเนาะพี่เบียร์เราเห็นความงาม
โอ้พี่เบียร์แล้วก็ดังบ่